ใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านพบกับความสำเร็จ พบกับความสมหวัง เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี เงินทองไหลมาเทมา ไหลมาสู่ตัวท่านอย่างไม่ขาดสาย ใครไม่สบาย ก็ขอให้หายป่วยโดยเร็วพลัน ใครแชร์คลิปนี้ให้นั้น ขอให้ท่านหมดเวรหมดกรรม หมดหนี้หมดสิน ใครที่กดติดตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ท่านได้ล่วงเกินไปแล้วนั้น ทั้งต่อหน้าก็ดี ทั้งลับหลังก็ดี ทั้งตั้งใจก็ดี ทั้งไม่ตั้งใจก็ดี ได้โปรดอโหสิกรรม ได้โปรดทุเลากรรม ให้กับตัวท่าน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเทอญ สาธุ